สบายดีคอยพี่อ้องสวัสดีเอฟซีสกุลสกคลสิไปปากเซ่นลาพี่อ้อกหนำขึ้นมาลายเลยขึ้นมาลายกูเก่ามุสาวนี่น้อยหนึ่งบันดนี้สิชิถ่วมขนาดไหนดิหนำแก,ง,แกงมันมากไหวอยู่แล้วเข่าปากเซ่ก็พี่้องไปเหีย ยาหาอคพ่อขามส่งเตรียมเสือกันคนรถเปื่อนเปื่อนข่าวปากเซย์ยำได้มีเต้าที่ดินเต็มรถที่ขาดล่างพี่น้องหนักเด้อก่ะ ไม่างโมเป็นเนาะโอ้ยิดีแขยางมันหยุดพี่น้องหยุดน้อยหนึ่งหนามขึ้นก้ากวเก่ากากาศเต็งหน่อยค่ะตก็ตื่นเต็มน้ำหนัก สา n a เพื่อกน้เพือ,เ,อเต็มเผื่อท้าไมมีใครมาสาขามเพื่อตัวเองพี่น้องเพรว่าข่านขามเพื่ออันนัน้นค่ะขาเพื่อเป็นแพกเนาะขั้นละสามสิบผ่จักก็ไปก็มากอร่อยหนึ่งนะ กือบอยสามซ0พันกับประมาณหาซี่ชิบกว่บาทชิบกี่บาทหาซี่บกับหาซีบสอนต่เศ้าหะนะ เออทีนี้ก็พบปนเนาะมึงไปสอนทานเลยฮะมันความมันได้ได้กว่านี้วะเอาจะิไปเซวะสอนไปสอนแม่มันความ ขามกับอันนี้น้องป้อซาพีนองว่าเชยอีพ่อขามทรงพอดีหน่องเพิ่งสิไปทางน่องพอดีเออขามน้ำเพิ่จ้ะทาก่อนมาดึงดึงจูดีดึงไหมโอ้ยหตือใหม่เหรอซิซิ

เพืนพอดีเอนมาจังให้อีพอ่อขามเอานา้ำกะไรโบเฮงปะในข้าไทยได้หรอตน่อนตตนเแล้วเไวจบแม่มาเร่งอบ อันะไรบดจักแซมพังบดจักมาสุดท,ท่านี่ยพี่หลงน้ำึ้นนี้จะเอารถขึ้นสบายน้องพี่หลงคืนท่าได้ก็ได้สบายป่ะเพราะว่ามันหนักเต็มฝั่งขนาดเต็มฝั่งแบบนี้ด้วยคิดดีเนาะพี่หลง tiêm cái gì đấy mà bên Đông Yệt hả nè, có nào, nào. kha mãi bây mưa bây giờ mình sẽ vào đầy khá bạc xê <laughs> bò nó ngon mất rồi bò nó อีหยังแนวบัดดีไปขอบใจเด้อไปแล้วบัดดีใจได้หลายป่ะพี่น้องเจอกันอยู่ปักเสียคุณแหละเป่ยนมือมือเขตบ้านหน้าในพี่น้องเอ้องามเต็มบมดเลย ดีดีได้พี่น้ะควนหยุดเนาะ,ออะอเอับบ้ลนแล้วนี่ รถกระโล่งหนาวพี่นออ <c oughs> อ้องเพื่อว <c> ่ <oughs> ้าั <c oughs> เต็มสีขาวโอกแม่จังเลยหลางหนาวรดแหนเป็นแหน่น้องในการี่ดีด <c oughs> พี่น้องถอมมดเลยเท่านี้ไก่ชิฮอดหมันสะพายเนาะ ไปทางนาก็คือบ่านสะพายด้วยอู้พียงหิมตะนุนลนะแถวนี้คันเป็นขึ้นน้ายี่กูหนีหินขันเป็นหล่นน้ำเสียแถวนี้พู้ดีบ่หนีว่าเนาะแถวนึ้งขึ้นสิถ่วมไว้เนาะพี่น้องข้อจมาเบื่องหนาเนะเขากำลังอัะนนะั่นกำลังจอ่อพี่น้องกำลังออกข่วง ถวมพวมอันนี้ด้วยเห็นโอ้ยสีปังงางโดดแน่มันสีบอทรอคะนะมันสีบอกอมเนาะปะพี่น้นองเดวออกมาทางทางกันเห็นบรรยากาศอันนี้เนาะแปลกใหม่น้ำก็าดังสีถ่วมข้าจังก็เคือค่อนยุกพี่น้องบานแถวนี้ได้เขากันนะโอ้ถ่วมไว้คือ ไม่กบานตัง้งนางบาบาลตังล้งนางต่ำยัาย่าต่ำเาแถี้บอด้ว่าไม่อันนี้ไมออ่อ่างบอกไหนาอ่างถือเป็นถือ้าหนามกำลังมาปลากำลังโลกเนาะ เป็นปลาซิวปลาซิวหน่อยหน้ามืดที่เด่เดเนหน่อยเแค่ไหิครับบรรยากาศแค้มชาติ อยู่มิจตปลาซิอยเนาะเยียเออกระดาอยู่ข้ามันแดดมันเ่แดดพี่เนาะข้ามันแดดดปลาลงคับเดืได้ร้ายดูได้ปลาแทนแดดิวหอดป่น น้องถว่วมแล้วมั่งปากเสก้า,านำ ng, ้นำคลองจีน้ำเซกเนาะโอ้ยพี่น้องสางน้ำม,มันสางน้ำม,มันหนักถว่วมแล้วโอ้ยน,อน,อน,อน้องโอ้ยเต็มปืนะ้ะ บางเซ่ที่สก้อนบ้านแบบนี้เนี่ยนี่เนาะสมก้อนบ้านต่างๆนี่เนีมาหอดเมืองบางเซ่คือเนาะน้องเิแชมปอส่วนเงอาหยนโหยเขาเนาะมีคนมาขครของหอ อยู่มองโอท็อปขตากระปีสแล้วพี่นนองคนตกก็มีคนมนาหยาตอนนี้เมสซาส่ปไปตลาดเอื้นงแคมคองข้าเจ้างานออกพันศาเนาะพี่นนองถูกถูกปีฤทธจิจัดแล้วพี่นอนอง ่ได้ยดากมาเที่ยวมาเที่ยวสองนี่เราผิดหรอกมีงานออกพันษาแข้งเมือเนอะาะผิ่หรอกนักหน,นอ่อยเนาะแข้งเมือกคือเมือกปากเซแข้งกับปะซักเออใตป่ามาเดินคลองเด่นเที่ยวนี่ ปีก่อนพาสายปานมาเด่นนอ้องพีด็อกปีก่อนปีนี้หันขาไล่ขึ้นกวัวเก่าเลยคลองเหร็ดไล่ลขึ้นกวัวเก่าเนาะอากาศฝนตกยุ่มืองปักงเศสพีด็อกคิดเพี้ยนไหมคะ่ะน้องพีด็อกลำบากเลยตอนีฝน,นตกกนน็เนี่ยนี่น้องพีด็อกเม่์ค่ะนี่ขอดีนะขอเสีย <laughs> ยา่า าาอากาศดีก็คนข้ายดีดีเนาะย่าฝนตกจะสิกะด้วยนะพี่นนองนี่มือไดนมือบนไหนบรรยากาศแค่มคขอครับเม็เซปานสิไปตัดผมก็พี่นนองข้างเบิ่มไปซาหัวบรรยากาศสว่างขย,ยุบเขาา ปารเซ่คนเดียวยืดสิเตรียมคล้องไปกินน่ะเตรียมคล้องไปอันนั้นะไปไหวบัดยม่มเนี่ยน้กถั่วคือมีซื่อปากระป๋องไปไหว tát tổ lát mình ổ. Cái nhạo gì đây? ดัดตัดตัวดัดออกเบาแบงเลยแบบน,นี้ยากว่ะน้องนนพี่น้องซึ่งว่าผมมันอันนี้มันโนนลลายนะพี่น้องดียวกันยากมีกันได้ปะนะคะตัดซะเอา,าสอานส้นนี้พอดีตัดกลับบ้านได้แบบนี้พี่น้องตัดผมแล้วเรียบร้อยเนาะ คนกระมืนสามีเหี่สาแผงลือก็ตื้นแล้ว่าสาแก้วแก้นมันสองพันตับาทสาแผงนี่ไ้กับเจ๊จ็เกนแหกเนาะอันนี้ปากระปองแหกมาแหกมาหกสิบเอ้ยแหกมาแซนกัว อยู่บ้ากระป้องซื้อบ้ากระป้องกบมีเป็เนยมไหมเนอะน้ำอยู่บ้ออย่าน้ำบ้อไ่มีนวกิน เคยปลากระป๋องขมคือมี่คือปลากระป๋องไปไวก็มีกระดูกซาวมากกินโอ้กระบาดทีเราค่ะองค่นี่ตะพบนตะกมาได้พี่น้องอ้ยหนามจนหลนฟังเนาะ ถามเพื่อจักเอาตอนมาตอนเมื่อขาดให้อะนะมาเอายี่พออยากเนาะจวัา,าจากักเอาซะสื่อของกินสื่อเพอเอ้ยบ้านกัน่หรอเฮียบั้านกันสิดอ้ยหนักเต็มฟัง ปกใครตีมาะลันฝนหยุดจะสีมันก็ว่ขึ้นนะพี่น้องฝนหยุดตั้งแต่ข่อยไปเลื่อยพอดีจนมาถือว่าฝนหยุดเนาะมันเอื้อนบมดตกบมดตกกลางเว่นพี่น้องเปตกกลางคืนบางคืนน,นี่ก็ตกบัดคืนใช่ปะแมาตอนเสาก,ก็ตกต่อนเนื่องแม่ ก็พูดนี้ยุดเด้ซวย,วยแปดเก่าโม่เก่าโม่เกา่าม่งทงยุดถามเต็มฟังอุ้ยป่าพี่นอ้องเอ้ยโอ้นายนี่มเห็นอยู่บ่พี่นอ้องในกล่องนาาี่มบ่เห็น เก็บขั้นเท่าไรนี่เก็บขั้นเท่าไรขัน30มาอยู่ว่ามันนี่แต่เบ่สบขั้นยค้นบ่อน่ำเต็มเลยอแยหน่อยห่อยับขึ้นด้วยว่นขึไปยังไปยังเนระปิดกล่องก่อน ขับรถขึ้นก็เด้อพ oh, ouais. ี่น้องโอ้ยอยากตั้งกลองให้พี่น้องเบิ่งดิแป๊บหนึ่งเ้อไใคว่าได้มาไงครับขึ้นไห้วะเจ้าขับจ้ะฮิฮิดใส่ายคลิปไม่ใส่เดี๋ยวมันเสียมัน มาบ่อคือกันก็อยู่บ้านเดี๋ยวบ่ตกแอร์เราครับจ้ะมันรดมันนักเติบอยู่ด้ว น่อยๆก็ว่าน้ำน,ำนำอกประยันเนะเาะออกวะหน้ำขึ้นน้ำบกหรือเปล่ามันขึ้นอีก,กนะำเก่าเนาะจำบางสาวเนาะเออ น,น,น,น้าไหนวะ oh. ขอว่าช่วงสีอยู่น้ำอยู่อยูยูนะม่ะน้าวัาาขึ้น khép đi nó phún Nháp vào nè, chỗ này อยกกู่เนี่ต้นบนนี้หน่ามันแห้งบน่นนี้บุกกะโบบุกบุกเนาะคอะวะเนาะนี่บุกคอะวะมันเปิดขึ้นฝอดงหนามเนาะคือจังบุกคือจังเผือกกระปนันไม่กระนาะ่านเหรอใช้ขนมบอร์เฮนสมหอยขนมบอร์เฮนชิมมี่ีอเดฟมาม่าเม่ซื้อมาใหายใจอะไรขนมเนาะโบมี่ขนม Bật <laughs> <Phật> gì đó, Vậy <laughs> Chị bây giờ Bây giờ mà Thầy chị Thầy mà mà cháu Mà bố chê hẹn thầy Cô nhớ thầy mà mà chú Bố là gì Hãy subscribe ก็มาอยากกินหอยกับต้มบ้านกันตรงหนึ่งกับกระดูกหมูอืมันนี่กระวกหอยใบพัดใบนี่ต้มบ้านกันนี่ก็ได้นี่ชุกสีซซื้อมาสองหน่วยกินขาบเดียวใส่ไงใส่ไก่เจ๊ให้ทำมาต้มใส่หมูกับใส่ไก่ มันกันเทียมเจียวก็สือล่ะสูดกลินมาชองอันกินขาบเดียวหน่ำแกงมะหอดใช่ล่ะใช่หน่ำแ,แกงมะหอดบานะ้ะโอ้ป้าดิฟให้หน้าตัวนั้นเลยเฮ้ยดิบซองให้นะ มาหอดบ้านโอ้หน้าม,มาหอดอันนี้เด้วพี่น้องรีบเข่าบ่ะล่ะขั้นพ้นบรยุทธ์นิ่มเอ็นพี่น้องเอ้แก้วี่กระดินดมดม โอ้หนาเต็มคันหัวนี่เตัวหนาโอ้บิดไห้นีซื้อพอดีแสมคณาบิดคณาเนาะพี่น้องบิดคณาพอดีไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหนาะรอทาลุ่นมืออื่นอีกหนามสีหอดใสพีหอดไห้นีเด้อเด้อ คนในไลน์ที่เขามาบึงจะจบคลิปปะพี่นอ้องงามย่เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายตัดผมใหม่เบาหัวแหงเนาะพี่นอ้องตัดใหม่เบา,เบา